สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู MOTO PARILLA นะครับ เป็นตัว 150 ซีซีคาร์บูเรเตอร์นะครับ คันนี้ มีตำหนิที่ฝั่งขวานะครับ มีรอยที่บังโคลนนะครับ ตรงปลายแฮนด์นะครับ แล้วก็ขอบคิ้วข้างนะครับ ที่วางเท้าฝั่งนี้นะครับ นอกนั้นก็เดิมๆสวยๆครับ ฝั่งซ้ายก็มีรอยสติกเกอร์หลุดนะครับ เป็นสติกเกอร์ ปกติอยู่แล้วที่มันโดนน้ำโดนอะไรก็จะหลุดนะครับ ตัวนี้ เป็นเบาะ2ตอนนะครับ มีตะแกรงหลังให้ด้วย อันนี้เป็นตะแกรงเพิ่มต่างหากนะครับ ออกศูนย์จะไม่มี ไมล์ 12,214 กิโลนะครับ เครื่องดีครับ ควันไม่ไหล นะครับ อันนี้กุญแจ2ดอกนะครับคันนี้ ครับ ขอบคุณครับ